โอเควันนี้ผมอยากจะมาใช้เวลานิดหน่อย คุยกับบางคนนะ ไม่ใช่คุยกับทุกคนคุยกับบางคนนั่นเองนะ บางคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จัก มารยาทนะ common courtesy common sense มารยาทสมบัติผู้ดีธรรมดาธรรมดาที่รู้จัก กาลเทศะในการเวลาเข้าไปในเพจของคนอื่น ในบ้านของคนอื่นนะ เข้าไปในบ้านของเขาเป็นแขกรับเชิญเข้ามาในบ้านเขาแต่ไม่รู้จัก การวางตัวที่เหมาะสมนะวันนี้ มีสลิ่มบางคนนะผมเรียกว่าสลิ่มเพราะว่าแม่ง บอกตรงว่าเบื่อมากไอ้พวกคนพวกนี้นะที่ คือเมื่อ วันนี้ผมลงคลิป ที่ เป็นคลิปดักสลิ่มควายสลิ่มเสื้อเหลืองนะ เกี่ยวข้องกับไอโครงการในของการทักษิณเนี่ย Thaksinomics เนี่ยนะที่ไอ้บักสมคิดมันเอางัดโครงการของ ทักษิณชินวัตรออกมาทำเนี่ยโครงการของไทยรักไทยออกมาทำโครงการโอท็อปโครงการ เอื้อบ้านเอื้ออาทรโครงการอะไรพวกนี้นะ ก็ ออกคลิปดักสลิ่มออกมาปรากฏว่าสลิ่มที่ได้ไม่ใช่เป็นสลิ่มเสื้อเหลืองสลิ่มที่ได้ก็คือเป็นสลิ่มเสื้อแดงแม่ง ปีแตกออกมาหาว่าผมชาติชั่วอย่างงู้นอย่างนี้เรียกทำไมมึงเรียนใครต้องมาเรียกทักษิณว่าไอ้แมวอย่างงู้นอย่างนี้ บอกตรงว่าเบื่อมากไอ้พวกฝุ่นใต้ตีนพวกนี้บอกให้นะ ถ้ากูไม่รับนะถ้ากูไม่รับไม่ต้อนรับ ไอ้พวกที่ออกมาเลียกระโปกเจ้านะ นี่พวกมึงที่ออกมาเลียกระโปกแมวหรือเลียกระโปกนักการเมืองคนไหนก็ตามกูยิ่งไม่รับกูยิ่งไม่ต้อนรับใหญ่มึงเข้าใจไหม กฎกูมีไม่มากนะในเพจเนี่ยนะมีบอกให้นะ ถ้าพวกมึงที่แบบโอ้โหเป็นอยากจะเลียกระโปก นักการเมืองมากอะไรนักหนานะกูบอกมึงมาผิดที่แล้วนะ เข้าใจไหมมึงมาผิดที่แล้วไอ้ควายแดงอย่างพวกมึงเนี่ยนะทำให้ควายแดงอย่างกูเนี่ยเสียชื่อมึงเข้าใจไหม ควายแดงอย่างพวกมึงเนี่ยเป็นควายแดงที่ IQ แบบแม่งต่ำกว่าบุ้งอีกนะ ต่ำอาจจะต่ำกว่าสลิ่มไอ้พวกสลิ่มอย่างน้อยพวกสลิ่มที่แม่งเลียกระปกเจ้ามัน ยังทำเพื่อเจ้ามึงเข้าใจไหมแต่พวกมึงนี่ทำเพื่อนักการเมือง กูบอกตรงว่ากูไม่รู้จะพูดยังไงดีกับพวกมึงกูบอกตรงว่ากู เอือมระอากับไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานนะสัตว์เลื้อยคลาน ถ้าไม่รู้จักจุดยืนของกูเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยนะหรือพรรคไทยรักไทยหรือพรรคการเมืองหรือครอบครัวชินวัตรอะไรก็ตามนะ มีคลิปให้ดูให้พวกมึงดูไปอ่านไปดูไปฟังนะไปฟังให้มันรู้เรื่องรู้ราวให้มันรู้จุดยืนของกูก่อนแล้วเพิ่งจะอ้าปากออกมาพูดนะ กูพูดอยู่ตลอดเวลานะคนที่อยู่ในเพจนี้รู้ดีว่าจุดยืนของกูคืออะไรนะจุดยืนของกูคืออะไร ทักษิณชินวัตรเป็นนักการเมืองที่มาจากประชาชนกูไม่มี อะไรที่จะต่อต้านคนที่มาได้ตำแหน่งหน้าที่การงานได้ตำแหน่งหน้าที่บริหารประเทศมาจาก เสียงของประชาชนที่เขามอบอำนาจให้นะ มีหลายอย่างนโยบายหลายอย่างของเพื่อไทยที่กูไม่เห็นด้วยนะ นั่นเป็นสิทธิของกู ที่จะไม่เห็นด้วยใน นโยบายของทักษิณในบางเรื่อง นะเดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าอนาคตข้างหน้าจะเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่เห็นด้วย แต่ คนที่รู้จักคิดเป็นเนี่ยนะพี่บอกให้นะ คือกูเข้าใจว่าทำไมพวกมึงไอ้พวกสลิ่มควายแดงทั้งหลายทำไมพวกมึงถึงโอ้โหเทิดทูนบูชาทักษิณชินวัตรอะไรนักหนากูบอกให้แต่กูจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะ นักการเมืองทุกคนกูพูดหลายหลายครั้ง นักการเมืองทุกคนต้องอยู่ฝ่ายประชาชน เข้าใจไหม เข้าใจว่ามี IQ ที่จะเข้าใจเข้าใจมี IQ ที่จะสามารถที่จะ process ประโยคนี้ป่ะ นักการเมืองต้องอยู่ฝ่ายประชาชนไม่ใช่นักประชาชนมันนั่งอยู่ฝ่ายนักการเมืองนะ กูไม่ได้ take order มาจากทักษิณชินวัตรไม่ได้ take order มาจากไอ้แมวพ่อมึงเข้าใจไหม ฮะมึงเข้าใจเปล่า กูไม่ได้รังเกียจนักการเมืองที่มาจากประชาชน แต่ว่าจุดประสงค์ของนักการเมืองนักการเมืองทุกคนมี agenda ของเขานะทักษิณชินวัตรไม่ได้เป็นข้อยกเว้น นะทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือนักการเมืองคนไหนก็ตาม เขามี agenda ส่วนตัวของเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ตราบใดที่ยังเดินทาง ร่วมทางเดินไปทางทิศทางเดียวกับประชาชนก็ไม่มีปัญหานะ ถ้าถึงจุดที่เราต้องแยกทางกันเมื่อไหร่เราก็จะแยกทางกัน แต่การที่มึงออกมาเลียกระโปกแมวหรือกระโปก นักการเมืองคนไหนก็ตามเนี่ยนะกูบอกตรงว่ามึงไม่แตกต่างอะไรจากไอ้พวกสลิ่มข้างเจ้าที่โอ้โหแม่งพูดอะไรเกี่ยวกับกษัตริย์ภูมิพลไม่ได้เลยโอ้โหพูดเกี่ยวกับกษัตริย์ภูมิพลมาโอ้โหมึงเป็นใครกูต้อง ทำไมมึงคนไทยหรือเปล่ามึงไม่รักพ่อหลวงมึงออกนอกประเทศไอ้ควยแม่งตะกะควยพวกมึงเนี่ยนะกูจะบอกให้นะ กูโคตรรังเกียจเลยกูบอกให้กูโคตรรังเกียจเลยนะถ้ามึงอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะกูว่านะ มึงเป็น ผลลบให้กับ การต่อสู้มากกว่าผลบวกนะ ถ้ามึงอยากจะต่อสู้นะกูบอกให้มึงเอาหัวออกจากรูนะแล้วมึงก็เริ่มหัด หาความรู้ใส่ตัวไว้บ้างนะ ก่อนที่จะออกมาเม้นคุยๆบ้าๆบอๆนะ ถ้ากูจะบอกว่า มึงมาในบ้านกูหรือมึงไปในบ้านใครก็ตามนะมึงเป็นแขกรับเชิญอยู่ในบ้านเขาเนี่ยนะ แล้วเวลามึงเดินเข้ามาในบ้านคนอื่นแล้วมึงมาบอกบ้านเจ้าของบ้านนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไอ้เหี้ยมึงนี่ยังเฮงซวยมึงนี่ชาติชั่วนะ มึงคิดว่ามึงจะเข้ามาในบ้านกูแล้วมึงจะมา พูด ตรรกะคุยๆแบบนี้ กับกูแล้วกูจะปล่อยให้มึงพูดเหรอฮะ หัดรู้จักมีมารยาทหน่อยเข้าใจไหม กูไม่เคย บอกว่ากูไม่ต้อนรับสลิ่มนะ กูไม่เคยเช็คก่อนบอกว่าเวลาใคร add กูเข้ามาเนี่ยนะก่อนที่กูจะรับ add กูไม่เคยบอกมึงจะต้องส่งเอกสารนะบัตรนปชมาให้กูดูก่อนกูถึงจะรับ add กูไม่เคยมีอย่างนั้นนะ กูมีกฎอยู่ในเพจกูไม่กี่กฎนะ มึงอย่ากวนส้นตีนเจ้าของเพจอย่ากวนส้นตีนเจ้าของบ้านนั่นเป็นกฎอันดับหนึ่งมึงกวนส้นตีนเจ้าของบ้านมึงจะอยู่ในเพจกูไม่นานเข้าใจไหม เข้าใจปะ กูเนี่ยกูจะบอกให้มึงถ้ามึงยังไม่รู้จักนะกูไม่ใช่คนไทยมึงเข้าใจปะ กูไม่ใช่คนไทยกูไม่มี loyalty อะไรให้คนไทยให้นักการเมืองไทยพรรคไหนพรรคหนึ่งกูไม่มี loyalty ให้กับกษัตริย์ภูมิพลไม่มี loyalty ให้กับนักการเมืองคนไหนสักหนึ่ง นะที่กูออกมาทำคลิปนี้เพื่อกูต้องการที่ให้ความรู้ ที่การที่จะแนะนำ หลักการหลักเกณฑ์ในการต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยให้กับคนไทยเท่านั้นเอง That's it นะ กูไม่แคร์หรอกประชาธิปัตย์จะได้ เป็นรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลหรือทักษิณชินวัตรจะมีโอกาสกลับ มาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้พวกมึงพอใจกูไม่แคร์ I don't give a goddamn fuck one way or the other มึงเข้าใจป่ะ ฮะ กูไม่เข้าใจว่ามึงตรงนี้ถ้ามึง process เรื่องนี้ไม่ได้นะยังไม่ get นะ กูก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ เอาหัวออกจากรูตูดแล้วก็หัดดูหัดรู้จักสังเกตสังการที่อะไรกันบ้างเข้าใจไหม เข้าใจไหม มึงเข้ามาในเพจกูเนี่ยนะ show common courtesy นะมึงอยากจะได้ respect มึง show respect อย่าให้กูต้องพูดมากไปกว่านี้